พลังคำพูด 1%ที่คุณต้องฟังก่อนเลิกทำตามความฝัน ทำไมคำพูดเพียงไม่กี่คำถึงเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชีวิตได้ เพราะคำพูดไม่ใช่แค่เสียง แต่คือพลังที่ส่งผ่านเข้าไปยังความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกของเราในระดับลึกที่สุด โดยเฉพาะในวันที่คุณกำลังจะถอดใจ วันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีอะไรเดินไปข้างหน้า วันที่ทุกอย่างพังไม่เป็นท่า คำพูดเพียงประโยคเดียว บางครั้ง มันกลับสามารถฉุดคุณขึ้น มาจากจุดที่มืดที่สุดได้ คำพูดเล็กๆ น้อยๆ ที่มีพลังบางประโยค ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ให้กำลังใจ แต่เหมือนเป็นกุญแจที่ปลดล็อกจิตใจเราจากคำพูดลบๆ ที่สะสมมาตลอดหลายปี เช่น ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ฉันมันล้มเหลว คำพูด 1%ไม่ได้ดังมาก แต่มันสั่นสะเทือนลึก มันเปลี่ยนทิศทางความคิดโดยไม่ต้องเปลี่ยนสถานการณ์ใด ๆ เลย และนั่นแหละ คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเมื่อความคิดเปลี่ยน การตัดสินใจเปลี่ยน และเมื่อการตัดสินใจเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยน หลายคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะความสามารถไม่พอ แต่เพราะใจล้มก่อนจะไปถึงเส้นชัย และในวินาทีที่ใจล้ม สิ่งเดียวที่จะช่วยได้คือเสียงบางเสียงที่ถูกต้อง เสียงที่ปลุกความกล้า เสียงที่ทำให้คุณจำได้ว่าทำไมถึงเริ่ม และเสียงที่บอกว่า ยังไม่จบ แค่คุณยังไม่ลุกขึ้น พลังคำพูด 1%นั้น อาจมาจากใครสักคนที่คุณไม่รู้จัก อาจมาจากบทพูดในหนัง status ในโซเชียล หรือเสียงในหัวที่ครั้งหนึ่งเคยได้ยินจากใครบางคน และเก็บไว้อย่างเงียบๆมานาน จนคุณลืมไปแล้วว่าคำพูดนั้นเคยเปลี่ยนคุณมาก่อน คำพูดที่ว่า คุณแค่ยังไม่ถึงเวลา อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองตอนที่คุณยังไม่จบเรื่อง เคยเปลี่ยนความคิดของนักวิ่งที่ล้มในสนามซ้อม แล้วลุกขึ้นไปคว้าเหรียญในสนามจริง คำพูดอย่าง ชีวิตคนเราสร้างใหม่ได้เสมอ ถ้ายังหายใจอยู่ เคยทำให้ชายคนหนึ่ง เปลี่ยนจากคนหมดตัว ให้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้าน คำพูดไม่ได้ทำให้เขารวยทันที แต่มันทำให้เขาไม่ยอมแพ้ จุดเปลี่ยนในชีวิตของคนจำนวนมาก ไม่ได้เริ่มจากการได้เงินล้าน หรือจู่ๆมีคนยื่นโอกาสให้ แต่มันเริ่มจากภายใน มาจากการเลือกที่จะไม่ยอมแพ้อีกครั้งหนึ่ง มาจากพลังเล็กๆของคำบางคำที่บอกว่ามันยังไม่จบจนกว่าคุณจะหยุดพยายามเอง และแม้แต่ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างคุณ คำพูดเล็กๆ เหล่านั้น ก็อาจกลายเป็นเพื่อนเงียบๆที่ผลักคุณให้เดินต่อ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณเอง อาจเคยมีคำพูดบางคำที่แม้จะดูธรรมดา แต่ฝังอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้ คำพูดที่ใครบางคนเคยพูดกับคุณ ในวันที่คุณเกือบจะเลิกแล้ว คำพูดที่ทำให้คุณเปลี่ยนใจ ลองอีกสักครั้ง และนั่นคือสิ่งที่เราหมายถึงว่า มันคือพลัง 1%พลังที่อาจไม่ดัง แต่พอถึงเวลาที่คุณต้องการจริง ๆ มันกลับกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด จุดเปลี่ยนที่ชัดเจนไม่ใช่เรื่องเล่าแต่งขึ้น เช่น มีเด็กคนหนึ่งสอบตกติดกัน 5 ปี และเกือบลาออกจากมหาวิทยาลัย แต่วันหนึ่งเขาได้ยินคำพูดจากเพื่อนคนหนึ่งว่า นายไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ แค่อย่ายอมแพ้เหมือนคนทั่วไปพอ วันนั้นเขายังไม่ลาออก และหลังจากนั้น 3 ปี เขาจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยม เพราะเขาเริ่มอ่านหนังสือวันละ 30 นาทีต่อเนื่องทุกวัน เหตุผลไม่ใช่เพราะเขาเก่งขึ้นทันที แต่เขาหยุดมองตัวเองเป็นคนล้มเหลว พลังของคำพูด 1%มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคำพูดนั้นสวยงามแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่ามันมาตอนที่คุณกำลังล้ม และมันยกคุณขึ้นมาได้ต่างหากคำพูดเล็กๆ ที่มีพลังจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเก็บไว้ในหัวใจ เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า วันไหนคุณจะต้องหยิบมันมาใช้ เพื่อช่วยชีวิตตัวเองอีกครั้ง หรือวันหนึ่งคุณจะได้พูดมันออกไป เพื่อเปลี่ยนชีวิตของใครอีกคน ที่กำลังจะเลิกทำตามความฝัน เหมือนที่คุณเคยเป็นมาก่อน ดังนั้น อย่าเพิ่งเลิก อย่าเพิ่งล้ม และอย่าเพิ่งเชื่อตัวเองในวันที่คุณเหนื่อยที่สุด เพราะคุณอาจจะขาดแค่พลังคำพูด 1%เท่านั้นเองจริง ๆ
ให้เสียงภาษาไทยโดยช่องพลังคำพูด 1%ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมทุกๆความสำเร็จเริ่มได้ที่ตัวคุณ